สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวสิ่งที่เราเคยใช้กันไปแล้ว โดยไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ที่ปรากฏใน EP ที่ 1 ของกว่าจะเป็น normal distribution นะครับ ในนาทีที่ประมาณ 25.25 ครับ ผมมีการพูดบอกว่าคำตอบของเจ้าตัว ODE ตัวเนี้ยคือหน้าตาประมาณนี้เลย แล้วผมก็skip ไปเลยนะฮะ ก็วันนี้มีเวลาแล้วก็เลยมาดูกันว่าทำไมมันถึงได้หน้าตาประมาณนี้ออกมาจากสมการดังกล่าวนะฮะ ก็ลุยกันเลยไหมฮะ ปะโอเคครับ สิ่งเริ่มต้นเลยก็คือว่าเราต้องกำหนดว่าตัวของ phi prime over phi นะครับเท่ากับ kx นะ แล้วที่เนี้ยครับ การที่เราจะ solve ตัวของสมการนี้ได้อะเราต้องใช้ความรู้ของ ODE ถูกต้องแล้วฮะ ก็คือตัวของ prime ตัวเนี้ยแบ่งออกมาก่อนเป็นตัวของ d by dx ครับ ให้มันเหมือนคืนรูปเดิมมาก่อน เพราะว่าตัว prime ตัวเนี้ยเป็นแค่ notation เพื่อสื่อถึงการ diff นะครับว่ามันเกิดขึ้นมา ทีนี้ครับเจ้าตัว dx ตัวเนี้ยเราจะย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ equation นี้ครับ ซึ่งเราจะใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่าเป็น separation of variables ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคนิคที่เราใช้แก้ ODE หรือก็คือ ordinary differential equation นะครับ จากตรงนี้ครับ เราได้ตามมาว่า โอเค มันคือไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเลยครับ แล้วก็มี dx มาปรากฏอยู่ที่ด้านขวาของ equation นี้แล้วนะฮะ ทีนี้ครับ สิ่งเราทำไปทำไมครับ เราเหมือนกับว่าเราพยายามแบ่งฝักแบ่งฝ่ายให้มันชัดเจนครับ อย่างเช่น ฝั่งซ้ายเนี่ยครับจะเป็นฝั่งของ phi ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นฝั่งของ x ครับ หรือเพื่อให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอ drop ไอ้ตัว argument ของ phi ไปนะครับ ก็จะได้ว่าหน้าตาประมาณนี้เลยฮะ ก็คือการที่เรา separate ตัว variables ซึ่งเป็นชื่อเทคนิคนะครับ ก็คือแบ่งให้มันออกเป็นทั้งสองฝั่งนี้แหละ จากนั้นเราจะทำการ integrate ทั้งสองข้างของ equation นี้ครับ ก็คือเติมเครื่องหมาย integral sign ลงไปนะฮะ ทั้งสองข้างนี้ก็กลายเป็น integration นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะทำยังไงดีฮะ เราพิจารณาเทอมทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง เทอมทางซ้ายตรงนี้มันคืออาการประมาณว่าเป็น 1 ส่วน x dx นะครับ ซึ่งการ integrate ตัวนี้มันจะได้ว่าเป็น log ของเจ้าก้อนนั้นที่มี absolute ใส่เข้ามาด้วยนะครับ เพื่อการันตีว่า argument ของ log เนี่ยต้องเป็นบวกเท่านั้นนะครับ แล้วก็บวกค่าคงที่ที่ได้จาก integration มานะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เรา diff ค่าคงที่อ่ะมันได้ศูนย์ครับ เราจะต้องบวกค่าคงที่ที่ได้จากการ integrate มาเสมอนะครับ ส่วนอันนี้ประเด็นนี้ก็คือที่ใส่ absolute value เพราะว่ามันต้องมากกว่าศูนย์เท่านั้นนะฮะ แล้วด้วยความที่ว่า phi ของเราเนี่ยครับมันเป็น density function density function เนี้ยมันคือความน่าจะเป็นของแต่ละความเป็นไปได้ครับ ซึ่งมีค่าอยู่ตั้งแต่ 0 ถึง 1 ครับ ก็เลยได้ว่าเราสามารถ drop ไอ้ตัว absolute value ไปได้เพราะว่ามันมีค่าเป็นบวกนะอ้อมีนิดนึงครับ ตรงเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ไม่ใช่ตัว t นะฮะ ต้องขออภัยด้วยฮะ ถัดมาครับเรามาดูฝั่งขวามือบ้างนะฮะ ฝั่งขวามือมาเป็น integrate ของ kx dx เนอะซึ่งตรงนี้เราพบว่าตัว k อ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับ x ที่เราใช้ในการ integrate ครับ ก็เลยขอดึง k ออกมาข้างนอก integration ก่อน จากนั้นตรงนี้มันเป็นการ integrate ของ x dx นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ตามมาว่ามันคือ x กำลัง2ส่วน2ครับ ซึ่งอย่าลืมบวกค่าคงที่ในการ integrate ไปด้วยนะครับ เราก็มี k ที่อยู่ข้างนอก integration เข้ามานะฮะ ทีนี้จัดรูปสักเล็กน้อยครับ ก็จะได้ว่าหน้าตาประมาณนี้เลยครับ เราก็ define ค่าคงที่ตัวใหม่นะฮะที่ได้มานะครับ ตอนนี้ครับเราได้แล้วว่าตัวทางซ้ายมือของ equation เนี้ยมันเท่ากับ log phi บวก c1 นะครับ กลับกันทางขวามือเราก็ได้ว่าเป็น kx square ส่วน 2 แล้วบวกกับ c3 ครับ เนื่องจากว่ามันเท่ากันอยู่เราก็เลยมาจับมันเท่ากันเลยนะฮะ ก็จะได้ตามมาว่ามันคือตัวนี้เลยฮะ เสร็จแล้วนะผมต้องบอกงี้ก่อนก็คือ เอายุบรวมกันของเจ้าตัวค่าคงที่ครับ ก็คือลบ c1 ของทั้งสองข้างของสมการนี้ครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ก็คือ define เป็นอีกค่าคงที่หนึ่งไปเลยแล้วกันนะฮะ แล้วต่อมาครับก็คือเนื่องจากว่าเรากำลังหาค่า phi อยู่เนอะเพราะฉะนั้นเราพยายามจะเขียนเป็น phi เท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เนี่ยมันติด log อยู่ ซึ่ง log ตัวเนี้ยมันคือ log ที่เป็น base ของ e ครับ เราก็เลยเหมือนใส่ exponential ไปทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้ว่ามันคือ e แล้วก็ยกกำลังไอ้ตัวเนี้ยที่อยู่ทางด้านขวามือแต่ก่อนหน้าเนี่ยครับ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้เลยครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะใช้คอนเซปต์ของเลขยกกำลังครับ ที่บอกว่าการบวกกันในเลขชี้กำลังเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือการคูณกันนะครับของตัวที่เป็นเบสเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วจาก e ยกกำลัง c4 ตัวนี้ครับ มันก็คือค่าคงที่อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เราก็เลยเรียกมันว่าเป็น c ไปเลยครับ c ตัวใหญ่เนี่ย เราก็ได้ว่ามันคือ phi x เท่ากับ c คูณกับ e ยกกำลัง kx square หารด้วย 2 ครับ ที่เลขชี้กำลังนะ ซึ่งตรงเนี้ยครับ ก็จะได้หน้าตาของ phi x ที่สอดคล้องกับตัวของสมการแรกสุดเลยครับ ตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ครับ ก็น่าจะประมาณนี้ฮะ สวัสดีครับ